ทุกคนรู้ไหมครับว่าโรงแรมแห่งแรกของไทยเราคือโรงแรมอะไรนะครับ ก็คือโรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2419 นะครับทุกคน ก็นับว่าเป็นโรงแรมแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ พาทุกคน ไปชมโรงแรมนี้ในปัจจุบันนะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวและก็ชาวต่างชาติมาพัก เยอะหรือเปล่าเหมือนในอดีตหรือเปล่านะครับ จะคึกคักไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับ โรงแรม โอเรียนเต็ลนะครับก็ถือว่าเป็นโรงแรม แรกของไทยเราเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะพาชมโรงแรมแห่งแรกของไทยแล้วนะครับวันนี้ก็จะพา ชมถนนแห่งแรก ของกรุงเทพด้วยนะครับทุกคนว่าปัจจุบันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับ นี่คือภาพปัจจุบันนะครับ นี่ทุกคน วันนี้พามาชมถนนสายแรกนะครับของกรุงเทพนะครับ คือ ถนนเจริญกรุงนะครับ ก็ถือว่าถนนสายสำคัญสายหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่สนามชัยบริเวณวงเวียนรด หน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ และหลังจากตัดกับถนนพระรามที่ 3 แล้วนะครับถนนเจริญกรุงจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถนนตกนะครับ จนไปสิ้นสุดที่แม่น้ำเจ้าพระยา ก็บริเวณโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับและก็ไฟฟ้านครหลวงเขตยานนาวานะครับ โดยเป็นถนนรุ่นแรกที่ใช้เทคนิคการสร้างแบบตะวันตกนะทุกคน ถนนเจริญกรุงนะครับทุกคนก็จะผ่านพื้นที่ เขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตสัมพันธวงศ์เขตบางรักแล้วก็เขตสาทรนะครับ แล้วก็เขตบางคอแหลม และก็เป็นเส้นแบ่งของเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับด้านซ้ายนะ กับเขตสัมพันธวงศ์ด้านขวา ตั้งแต่ช่วงสะพานเหล็ก บนไปจนถึงบริเวณแยกหมอมีนะครับ นี่ก็เป็นภาพในอดีตนะครับเป็นถนนสายแรกของ กรุงเทพนะครับ กิจกรรมหลักยามค่ำคืนของผู้คนในยุคนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการพักผ่อนในบ้านนะครับ จนพ่อค้าชาวอังกฤษผู้เข้ามายังบางกอกในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ บันทึกไว้อีกว่า ชาวสยามคุ้นเคยกับการนอนถึง 14 ชั่วโมงใน 1 วันนะครับ การชะลอเมืองจากน้ำขึ้นสู่บก ก็คือการตัดถนนแบบตะวันตกสายแรกของไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ มูลเหตุของการตัดถนนดังกล่าวปรากฏในจดหมายเหตุของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ว่าชาวยุโรปเคยขี่รถขี่ม้าเที่ยวตากอากาศได้ตามสบาย ไม่มีเจ็บไข้ เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพพระมหานคร ไม่มีถนนหนทางที่จะขี่รถขี่ม้า พากันเจ็บไข้เนืองเนือง ด้วยเหตุนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ จึงทรงมีพระราชดำริให้ตัดถนนอย่างตะวันตกขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2404 นะครับ การก่อสร้างครั้งนั้นใช้งบประมาณทั้งสิ้น 19,700 บาทนะทุกคน ในเบื้องแรกผู้คนต่างเรียกถนนสายนี้ว่าถนนใหม่นะครับ ต่อมานะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามถนนนี้อย่างเป็นทางการว่าถนนเจริญกรุงนะครับ ที่เราได้เห็นได้รู้จักในสมัยนี้นะครับ ถนนเจริญกรุงสมัยแรกสร้างมีขนาดกว้าง 4 วานะครับ ผู้คนในสมัยนั้นใครเห็นก็ว่ากว้างมากนะครับ มีคำเล่าว่าท่านผู้ใหญ่ที่ไปดูการทำถนนเจริญกรุง ถนนบำรุงเมือง ยังบ่นว่าถนนโตอย่างนี้จะเอาใครมาเดินนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ดูเหมือนคำซุบซิบดังกล่าวจะถึงพระเนตรพระกรรณในหลวงรัชกาลที่ 4 นะครับ ด้วยทรงพระราชนิพนธ์พระราชปรารภเรื่องถนนเจริญกรุง ความตอนหนึ่งทรงชี้แจงประเด็นเรื่องความกว้างของถนนด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลไว้ว่า ถ้าจะทำแต่แคบๆ พอคนเดินก็จะดี แต่ซึ่งทำใหญ่ไว้นี้ก็เผื่อไว้ว่า นานไปภายภาคหน้าบ้านเมืองสมบูรณ์ มีผู้คนมากมายขึ้น รถและม้า และคนเดินจะได้คล่องแคล่ว จึงทำให้ใหญ่ไว้ ซึ่งตอนนี้นะทุกคนก็ถือว่าสายพระเนตรของรัชกาลที่ 4 ท่านเหมือนมองเห็นอนาคตเลยนะครับ ตอนนี้ถนนเจริญกรุงรถติดมากนะครับ แล้วก็ผมว่าแคบนะ ถ้าสมัยนี้นะครับ สมัยที่ท่านทำใหม่ๆ คนก็บ่นนะครับ ในตอนนั้นว่ากว้างเกินไป ตอนนี้เป็นไงล่ะ กลายเป็นแคบเลยนะครับ ก็นับว่าถนนเจริญกรุงนะครับ ก็เป็นการวางรากฐานให้กับความเจริญของกรุงโดยแท้นะครับ และยังเป็นแบบอย่างให้กับถนนสายอื่นๆ สมัยต่อมานะครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 5 ก็ทั้งรัฐบาลและก็เอกชนนะครับ ก็ได้ร่วมกันตัดถนนเพื่อประโยชน์ทั้งการสัญจรและก็การพาณิชย์อีกจำนวนถึง 110 สายนะครับ เมื่อมีถนนหนทางเรียบร้อยงดงามแล้วนะครับ การตั้งรกรากบนบกจึงเกิดขึ้นโดยการสร้างตึกแถว โดยได้แบบอย่างจากเมืองสิงคโปร์นะครับ แบบอย่างความศิวิไลซ์ในภูมิภาค สิ่งที่ตามมาต่อจากตึกแถวก็คือประทีปโคมไฟ ซึ่งเริ่มจากการใช้ตะเกียงน้ำมันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไฟแก๊สจนกระทั่งปี 2427 นะครับ มีการตั้งบริษัทไฟฟ้าสยามเป็นครั้งแรกนะครับ ไฟตามท้องถนนจึงเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าแทนนะครับ นับแต่นั้นเป็นต้นมานะทุกคน นี่ก็คือเรื่องราวถนนสายแรกของกรุงเทพนะทุกคน หลังจากผมพาทุกคนทำความรู้จักกับถนนสายแรกของกรุงเทพแล้วนะครับ ก็จะเดินลัดเลาะมานะครับ นี่อยู่ตรงเจริญกรุง 40 นะครับ นี่ครับ ซอยโอเรียนเต็ลนะครับ เป็น โรงแรมแห่งแรกในสยามนะทุกคน นี่คือภาพในอดีตนะครับ การโรงแรมในประเทศสยามเริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ในราวปีพ.ศ. 2406 นะครับ โดยปรากฏในหนังสือพิมพ์ของ หมอ บารัตเรนะครับ ได้กล่าวถึงการเปิดบริการโรงแรมในประเทศสยามคือโรงแรม ยูเนียนโอเต็ลและโรงแรม บอร์ดดิ้งโอเต็ลนะครับ นี่ครับทุกคนก็ยังมีเค้าโครงเดิมอยู่นะครับ แต่ก็มีเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ นี่น่าจะเป็น เค้าโครงเก่านะครับ ผมสอบถามคนแถวนี้นะครับเขาบอกว่านี่ครับเห็นที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ ชั้นแรกนี่คือ เป็นของเดิมนะครับ นอกนั้นก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ นี่ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับผิดถูกประการใดต้องขออภัยนะครับ ผมมาสอบถามคนที่อยู่แถวนี้นะครับเขาบอกว่านี่ครับตรงนี้นะครับนี่ชั้นแต่ด้านบนไม่ใช่นะครับ ที่สูงขึ้นไปนะไม่ใช่นี่ตรงนี้เลย เขาบอกว่าเป็นอันเก่านะครับของโรงแรมนะครับ นี่มองจากด้านนี้นะทุกคน โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถนนเจริญกรุงแขวงบางรักเขตบางรัก โดยนาย ซีซานเจนะครับกราศีเรือชาวเดนมาร์กเป็นผู้ซื้อกิจการมาดำเนินการ ต่อมานายฮันนินนะครับแอนเดอร์เซนเข้ามาบริหารงานต่อนะครับ โรงแรมโอเรียนเต็ลเปลี่ยนเจ้าของและก็ปรับปรุงมาหลายครั้งนะครับ หลายยุคหลายสมัย เคยต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอาทิ มงกุฎราชกุมารนิโคลัสแห่งรัสเซียในปี 2434 นะครับ และก็เจ้าชายลุยจี อาเมดิโอ เชื้อพระวงศ์อิตาลีในปีพ.ศ. 2438 และนักเขียนชื่อดังของอังกฤษด้วยนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ กองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามายึดเป็นกองบัญชาการของทหารเมื่อสงครามเลิกในปีพ.ศ. 2486 ก็ถูกใช้เป็นกองบัญชาการกองทัพ สหประชาชาติ นับว่าเป็นระยะที่โรงแรมทรุดโทรมก่อนได้รับการซ่อมแซมนะครับ และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 นะครับ ธุรกิจโรงแรมในประเทศสยามก็รุ่งเรืองขึ้นนะครับ ก็มีการเปิดโรงแรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของโรงแรมแห่งแรกนะครับ แล้วก็ถนนแห่งแรกนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนได้รู้นะครับ ก็พยายามค้นคว้านะครับ ถ้าผิดถูกประการใดก็ติชมเข้ามาได้นะครับ ปัจจุบันนี้โรงแรม แห่งนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาพักกันเยอะนะครับทุกคน และตอนนี้ถนนเจริญกรุงของเราก็ คับแคบขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่ารถเยอะมากนะครับ เพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับ